โลสบายดีจ้าทุกคน วันนี้มาพ้อกับ DREAM อีกแล้วในรายการผู้หญิงเบิงบาน Ep สามสำหรับหลังจากที่ DREAM ลง Ep สอง ไปเนาะวันนี้มาฮอด Ep สาม แล้ว Ep สาม นี่ DREAM จะมาเว้าถึง การแข่งขัน Asian cup สองพันสิบเก้า เนาะซึ่งว่าได้ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งว่าในนั้นมีทีมจากประเทศในอาเซียนของเฮามีสองประเทศคือมีไทยกับเวียดนามเนาะ DREAM กะขอแสดงความยินดีนำหลายเนาะและซึ่ง DREAM จะพามาเบิ่ง สิบหก ทีมสุดท้ายเนาะว่าประกอบไปประกอบด้วยประเทศใดแน่ซึ่งว่า สิบหก ทีมสุดท้ายนี้แม่น สิบสอง ทีมเนาะ สิบสอง ทีมที่ว่าคัดเลือกมานั้นคือคัดเลือกจากอันดับหนึ่งอันดับสองของแต่ละกลุ่มเนาะในหกกลุ่มแล้วก็อีกสี่ทีมแม่นคัดเลือกมาจากอันดับสามที่ดีที่สุดเนาะในแต่ละกลุ่มรวมทั้งหกกลุ่มนะแล้วก็จะได้ สิบหก ทีมสุดท้ายเนาะซึ่งว่าประกอบด้วย หนึ่ง ไทย สอง เวียดนาม สาม จีน สี่ เกาหลีใต้ ห้า ญี่ปุ่น หก อิรัก เจ็ด อิหร่าน แปด โอมาน เก้า จอร์แดน สิบ ซาอุดีอาระเบีย สิบเอ็ด ออสเตรเลีย สิบสอง อุซเบกิสถาน สิบสาม คีร์กิสถาน สิบสี่ กาตาร์ สิบห้า บาห์เรน และก็สิบหก เจ้าภาพสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนาะหรือว่า ยู เอ อี สำหรับการแข่งขันนี้จะมีขึ้นเนาะรอบ สิบหก ทีมจะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบเนาะเริ่มแต่วันที่ยี่สิบเป็นต้นไปสำหรับคู่ทำอิดที่แข่งก็คือ จอร์แดนจะพบกับเวียดนามเนาะคู่ที่สองไทยจะพบกับจีน อิหร่านพบกับโอมาน ญี่ปุ่นพบกับซาอุดีอาระเบีย ยู เอ อี พบกับคีร์กิสถาน ออสเตรเลียพบกับอุซเบกิสถาน แล้วก็เกาหลีใต้พบกับบาห์เรน แล้วก็คู่สุดท้ายกาตาร์จะพบกับอิรักเนาะซึ่งว่าอันดับสามที่ดีที่สุดเนาะที่ว่าคัดเลือกมานี่นะแม่นมีประกอบไปด้วยมีบาห์เรนเนาะมาจากกลุ่ม A โอมานมาจากกลุ่ม F คีร์กิสถานมาจากกลุ่ม C แล้วก็เวียดนามมาจากกลุ่ม D เนาะส่วนในนี้ถ้าทีมใดเนาะเอาชนะเนาะคือถ้าทีมใดชนะในในแปดคู่ที่เฮ็ดการแข่งขันนี่จะเข้าไปถาไปยืนถาแข่งในรอบแปดทีมสุดท้ายเลยเนาะเพราะว่าจะแข่งนัดเดียวเนาะบ่มีการเก็บคะแนนหรือว่าบ่มีการอิหยังเลยแบบน็อกเอาท์เลยนะแบบถ้าไผชนะก็คือเขาไปยืนถาซิงเออไปถาแข่งในรอบแปดทีมสุดท้ายเลยเนาะ DREAM เนาะก็ขอเป็นกำลังใจเนาะให้ทีมในประเทศอาเซียนของเราคือทีมไทยและก็เวียดนามเนาะให้สามารถเข้าไปสู่รอบลึกๆเนาะในการแข่งขันครั้งนี้เนาะให้เพราะว่าถ้าประเทศในอาเซียนของเราชนะก็จะคนก็จะ แบบแบบจะดึงดูดความสนใจเนาะให้ในวงการบานเตะให้มีคนแบบสนใจทีมในประเทศอาเซียนหลายขึ้นพิสูจน์ให้เห็นว่าเออทีมจากประเทศอาเซียนก็แข็งแกร่งเนาะบ่แพ้ประเทศอื่นคือกันเนาะสำหรับไผเนาะที่เข้ามาเบิ่งในช่อง DREAM ก็อย่าลืมเนาะถ้ามักก็ฝากเป็นกำลังใจ DREAM ในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเวลา DREAM อัปเดตลงไปเนาะสำหรับมื้อนี้ DREAM ก็ฝากไว้ที่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย